คุณชีวภาพชีวธรรมครับ
ขออนุญาตครับกราบเรียน ท่านประธานรัฐสภาครับ ท่านสมาชิกด้วยความเคารพอย่างสูงครับผมชีวภาพชีวธรรมฮะ จากจังหวัดสิงห์บุรีกลุ่มสิ่งแวดล้อม สำหรับผมเองเนี่ยผมจะคงจะใช้เวลาไม่เยอะแล้วก็คงจะไม่มีสไลด์ แต่สิ่งที่ผมจะมา พูดถึงเนี่ย สามารถจดจำได้ แล้วคงอยากให้ท่านสมาชิกทุกท่าน พระท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย ได้จดจำให้ได้เหมือนผม ผมได้อ่าน นโยบายของรัฐบาลนะฮะ แล้วก็เห็นว่ามีประมาณสัก3ส่วนนะฮะที่เกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อม พออ่านแล้วก็ยิ้มได้ฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ย นะฮะรัฐบาลนะฮะไม่ได้มองข้ามมองผ่านเรื่องการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม3ส่วนที่พูดถึงไว้ก็คือ1รัฐบาลจะให้ความสำคัญในมิติเรื่องการอนุรักษ์ การฟื้นฟูการบำบัดอันนี้เป็นแพทเทิร์นของหลักวิชาการ อันที่2เนี่ยเป็นเรื่องของการยกระดับน้ำทั้งระบบ อันนี้ก็ถือว่ายิ้มได้ อันที่3เนี่ยรัฐบาลจะนะฮะให้ความสำคัญนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง ภาวะโลกร้อนเรื่องคาร์บอนเครดิตไอ้ตรงข้อ3เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมยังดูว่ามันจะต้องมีข้อมูลบางอย่าง ซึ่ง ถ้าไม่บอกก็นอนไม่หลับ นะฮะผมขออนุญาตนะฮะว่าวันนี้จริงๆเนี่ยสถานการณ์วันนี้อย่างที่เราเห็นเรื่องน้ำท่วม ดินโคลนถล่ม มันตรงกับเรื่องที่ผมจะพูด นั่นก็คือเรื่องพื้นที่ป่าสมบูรณ์ของประเทศเรา วันนี้ท่านประธานทราบไหมฮะว่าพื้นที่ป่าสมบูรณ์ของประเทศเราเนี่ย มันเหลือสัก 31% นะอ้อมแอมตอบนะฮะ สักประมาณ101จุดเท่าไหร่ ล้านไร่ไม่รู้นะฮะแต่ว่า ตามหลักวิชาการของโลกใบนี้มันต้องมีสัก 40% นั่นหมายถึงว่าพื้นที่ป่าเราเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานอยู่สัก 20-30 ล้านไร่ ไปเอานักวิชาการที่ไหนในโลกใบนี้มาเคี่ยนมาตีเขาก็ต้องบอกว่า 40% แต่ไม่เป็นไรฮะอย่าไปซีเรียสฮะมันมี31ก็31รักษาตรงนี้ไว้ให้ได้ฮะเพราะว่า31ล้านไร่เนี่ยนะฮะถ้าเรารักษาไว้ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีกลวิธีอย่างอื่น มาต่อสู้ต่อไป แต่ที่น่าตกใจก็คือเมื่อปีที่แล้วนะฮะมันมีการอ่านแปล โดยดาวเทียม การอ่านแปลภาพโดยดาวเทียมเนี่ยก็เหมือนเราเซลฟี่ฮะยกโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่ ท่านประธานครับโลกใบนี้ เซลฟี่ตัวเองอยู่ตลอดนะฮะ ทีนี้กล้องที่อยู่ระยะไกลก็คือบนดาวเทียมนะฮะมันชื่ออะไรไอ้เจ้าทีออสที่อะไรผมจำไม่ได้ เขาถ่ายภาพย้อนลงมาที่โลกใบนี้อยู่ตลอด เราเซลฟี่เสร็จแล้วเราก็วางโทรศัพท์ แต่เจ้าดาวเทียมเนี่ยมันถ่ายอยู่ตลอด แล้วที่สำคัญดาวเทียมเนี่ยมันไม่มีแอปนะฮะ มันเป็นกล้องสดฮะ สายเซลฟี่จะรู้ดีฮะเราถ่ายภาพเรายังใส่แอปฮะ สวยหล่อได้ แต่ภาพที่มาจากดาวเทียมเนี่ยมันชัดเจนว่าปีที่แล้วเนี่ยเราถูกทำลายป่าสมบูรณ์ไปสัก 300,000 กว่าไร่ เอา12หาร มันก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสักเดือนละ 30,000 เอา30หาร มันเฉลี่ยอยู่วันละ1,000ฮะ ผมถึงบอกว่าผมไม่ต้องใช้สไลด์ ผมอยากจะบอกว่าวันนี้เรามานั่งนะฮะฟังนโยบายนะฮะการแถลงนโยบายรัฐบาล อภิปรายกันเนี่ย เสร็จสิ้นเย็นวันนี้ป่าเราจะหายไป 2,000 ไร่นะฮะ นั่นคือเรื่องจริงฮะ คงไม่มีการต้มตุ๋นกันเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือนิติวิทยาศาสตร์ฮะ ไม่เชื่อก็เอาโทรศัพท์มาเปิดดูข้อมูลก็ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าวิตกฮะว่าเราเสียป่าไปวันละ 2,000 ไร่ ผมอยากจะให้รัฐบาลชุดนี้นะฮะ เดี๋ยวสิ้นเดือนกรกฎาคมหน่วยงานที่เขาอ่านแปลภาพแล้วเขาไม่ใส่แอปก็คือคณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถามให้ชัดว่ามันเหลือเท่าไหร่ นะฮะเพราะถ้ามันหายวันขออนุญาตนะฮะปีละ 300,000 จบรัฐบาลชุดนี้ ตัวเลขมันจะเปลี่ยนฮะ วันนี้เด็กท่องจำอยู่ในโรงเรียนว่า 101.017 หรืออะไรเนี่ย ตัวเลขมันก็จะเหลือสักประมาณ 99 จุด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 นะฮะ อันนี้คือสิ่งที่น่าตกใจ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยนะฮะเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ยมันเป็นเรื่องปลายเหตุ สีเขียวเท่านั้นที่จะช่วยได้ก็คือต้นไม้ฮะ ต้นไม้มันดูดคาร์บอนฮะ มันมีสิ่งเดียวในโลกใบนี้คือคาร์บอนก็คือไอ้เจ้าต้นไม้มันกินคาร์บอนมันเอาไปเก็บไว้ในตัว วันนี้เรามาดูที่ปลายทางฮะเราพยายามผลักดันรถไฟฟ้า ถามว่าไฟฟ้าที่รถไฟฟ้าชาร์จมาจากไหนฮะมันก็เอาถ่านหินไปเผา เอาต้นไม้ไปทำเป็นโรงชีวมวล นะฮะเราจัดงานอีเวนต์เรื่องคาร์บอนเครดิตกันทีเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องไอ้ 1,000 ไร่ของผมเนี่ยนะฮะผมก็อยากจะฝากว่ามิตินี้นะฮะก็อย่างไรก็ต้องนอนไม่หลับเหมือนผมนะฮะผมได้ยินตัวเลขตัวนี้เมื่อปีที่แล้วแล้วก็นอนไม่หลับครับขออนุญาตฮะกราบเรียนด้วยความเคารพครับ